มาถึงช่วง unseen ประจำช่วงท้ายแบบนี้นะครับเราจะมีสถานที่ unseen ที่คุณไม่เคยไปหรืออาจจะไปยาก
อืม
นำมาฝากครับที่แรกครับเป็นโรงแรมลอยน้ำล่องแม่น้ำอเมซอนแห่งเปรู
โอ้
เป็นโรงแรมที่มันล่องในแม่น้ำเหมือนนอนในเรือ
อ๋อนอนในเรืออุ้ยน่าสนใจ
แล้วก็ล่อง เหมือนเรื่องไอ้นี่อนาคอนดา
อ๋อที่ล่องไปเรื่อยๆเออ
ที่ดู น่ากลัวนะเนี่ย
จัดไปมะ
อ่ะเป็นโรงแรมลอยน้ำครับขนาดยาว147ฟุตก็คือ45เมตรประกอบด้วยห้องพักทั้งหมด10ห้องนี้
อืม โอ้โห
เฮ้ยนางสวยนะ
ไม่คือตอนแรกเราเข้าใจว่าเรือก็จะเหมือนเรือนี่เขาสร้างสิ่งก่อสร้างที่เป็นแบบเหมือนอาคารบ้านเรือนจริงๆแล้วก็อยู่บนเรือเลยเนาะ น่าสนใจน่าสนใจ
เดี๋ยวนะ
ทำไมคะ
เรารู้สึกว่าการล่องแม่น้ำอเมซอนเนี่ย
อืม
เราไม่ควรนั่งเรือแล้วก็ให้มันลอยไปหรือเปล่าเราควรเห็นหรือเปล่า
มันก็เห็นมองออกมาจากวิวทิวทัศน์ได้เขามีกระจกมีหน้าต่าง เนี่ยเห็นไหม เนี่ยคือมันก็มีธรรมชาติให้เราได้มองเห็นได้เหมือนกันไงพี่เจริญมีรูปมีจากรูปเห็นไหมมองมาเห็นเหมือนกัน
ไม่แต่ว่าเราควรมองเห็นตลอดเวลาหรือเปล่าเราไม่ใช่มองเห็นเป็นบางจังหวะที่เราเดินออกมาหรือเปล่า
คือมันเป็นหนึ่งทางเลือกให้คุณเลือกเที่ยวถ้าคุณไม่อยากไปอย่างนี้คุณก็ไปอย่างอื่นคุณก็ว่ายไปเองก็ได้คุณเจริญ
<laughs> อยากเจออนาคอนดา
เอออยากเจออนาคอนด้าอย่างนี้
โอ้โหไปดูห้องอาหารดิ
เขานี่เอางี้ดีกว่าค่ะพี่เจริญมาดูจุดขายของเขาก่อนเขาบอกจุดขายของโรงแรมลอยน้ำเนี่ยน่าจะอยู่ที่การล่องแม่น้ำอเมซอนเพราะถือว่าเป็นจุดชมวิวที่ดีที่สุดในการเห็นอนาคอนด้างูใหญ่ที่สุดในโลกเห็นไหมถูกป่ะล่าโชคดีก็จะอาจจะเจอโลมาสีชมพูดำผุดดำว่ายเจอแบบเสือจากัวดำด้วยผจญภัยในป่ากว้างทิวทัศน์ซึ่งยากที่จะหาชมได้ที่ไหน
เห็นไหม อ๋อนี่ไงนอนดูแม่น้ำไปเลย
เมื่อละสายตาจากวิถีแห่งอเมซอนนะคะโรงแรมลอยน้ำยังมีกิจกรรมอื่นๆให้ทำเช่นนอนแช่อ่างจากุซซี่เสียเหงื่อเล่นกีฬาในยิมชิมอาหารฝีมือตัวเองด้วยอุปกรณ์ครัวที่จัดสรรเอาไว้ให้คุณเนี่ยแก้เบื่อด้วยโปรแกรมล่องแม่น้ำ3 คืน4 คืนหรือ7 คืนก็ได้แล้วแต่ระยะทางที่คุณจะเลือกสำรวจ ใครที่สนใจก็ไปกันได้นะคะเขาบอกว่าคือมันมีทริปให้เลือกว่าจะไปทริปสั้นทริปยาวและแน่นอนว่าทริปแห่งประสบการณ์หาดูยากบนโรงแรมลอยน้ำสุดหรูราคาย่อมไม่ละมุนหูสำหรับบางคนเป็นแน่
170,000
ต่อ3 คืน
ต่อทริปอะ
ต่อทริปไม่ไหวจะเคลียร์อ่อนเพลียที่จะพูดแล้วถ้าอนาคอนด้ามันขึ้นมาบนเรือทำไง
170,000 ก็เลิศนะ
โอ้ยขนลุกเลยอ่ะขนลุกสู้เลยขนลุก
ที่ต่อไปครับ unseen กันหน่อยดีกว่าครับที่โรงแรมเลโก้
อุ้ยน่าสนใจ
เคยเล่นไหม
เคย
ทีนี้ก็จะเอาเลโก้เนี่ยมาทำเป็นโรงแรมแล้วล่ะนะก็น้องๆดูๆก็ได้ดีใจกันอีกนะครับเมื่อเลโก้แลนด์ทุ่มเงินงบกว่า 1,500 ล้านบาท
โอ้
ดูดิเอาเลโก้มาต่อเป็นโรงแร
เจ๋ง อ่ะ
ม เคยเห็นรูปแล้วก็แบบ ดูดินู่น
เออ
นี่เขาทุ่มเงินถึง 1,500 ล้านบาทนะเพื่อสร้างโรงแรมเลโก้แห่งที่ 3 ในเมืองคาร์สนะครับที่รัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งมีพนักงานเลโก้ขนาดเท่าคนจริงรวมถึงมังกรตัวใหญ่ที่ล็อบบี้ของโรงแรมด้วย
อ๋อ ค่ะ
นี่ใช้เลโก้ทำหมดเลยนะ เก่งเนาะ
เออ
อ่ะโรงแรมแห่งนี้ครับจะมีทั้งหมด3ชั้น250ห้องนอนครับนี่พนักงาน
มันน่ารักอ่ะ
ซึ่งแต่ละห้องครับก็จะมีธีมแตกต่างกันไปตามผลิตภัณฑ์ของเลโก้เช่นโจรสลัดอาณาจักรพระราชาธีมผจญภัยและเกมล่าขุมทรัพย์นอกจากนี้ยังมีสระน้ำอุ่นครับร้านอาหารและก็บาร์บนดาดฟ้าอีกด้วย
อืม
โรงแรมเลโก้แคลิฟอร์เนียจะเปิดให้บริการในเดือนเมษายนนี้ยังนะ
ค่ะ
ต้องช่วงสงกรานต์บ้านเราเปิด หลังจากเพิ่งเปิดโรงแรมเลโก้แห่งที่2ที่เมืองวินเซอร์ประเทศอังกฤษไปแล้วเรียบร้อยนะครับโรงแรมเลโก้แห่งแรกของโลกเนี่ยอยู่ที่เดนมาร์ก
อืม ค่ะ
เปิดตั้งแต่ปี 2534 นู่น โอ้เปิดนานแล้วเหรอ
นานแล้ว
ทำไมฉันไม่เคยรู้เลย unseen จริงๆนะครับ
อาซีจริง
โรงแรมยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างแล้วก็ตกแต่งครับตอนนี้นะครับอดทนรอไปอีกนิดนะครับถ้าเกิดใครที่ อยากไปพักก็ต้องรอเดือนเมษายนนะครับที่แคลิฟอร์เนีย
ๆอืม ว้าวอืม
น่ารักมากเลย
ใช่นะคะ
อยากไปไหม
อยากไป
ดูดิพนักงานตัวเท่าคนจริงนะ
คือการต่อเลโก้ให้สูงใหญ่ขนาดนี้ไม่โอ้ดูดิ คือไม่ใช่เรื่องง่ายนะนะคะก็ถือว่าเป็นของขวัญให้กับน้องๆหนูๆแหละ เชื่อว่าน่าจะถูกใจน้องๆหนูๆถ้าเกิดว่าไปถึงที่นี่
1,500 ล้านบาทเลยเหรอ
เขาต้องทุนเยอะนะพี่เจริญเลโก้นะ
บ้านเราเท่าไหร่
ไม่รู้อะ
บ้านเรา
บ้านเราคือ
ที่เราอยู่กันเนี่ย
อะไร
บ้านเราที่เราอยู่กันเนี่ยเท่าไหร่
แล้วอยู่ดีๆมันพูดถึงบ้านเราที่อยู่ๆ
เขา 1,500 ล้านอ่ะ
หมายถึงอะไรที่เขาสร้างเมืองเลโก้
บ้านเรา
สองสามแสน <laughs> อยู่บ้านเอื้ออาทร พ่อซื้อไว้สองหลัง อยู่คนละหลัง
ซื้อให้ใคร
ซื้อไว้ให้หนู <laughs> ป้ามีบ้านเอื้ออาทรบอกเอาไว้ให้ลูก
อ๋อเวลาลูกลำบาก
โหยหาความรัก ดูชีวิตรันทดไหมล่ะอืม
ดีจังเลยนะ ป้ารวยรวยซื้อบ้านเอื้ออาทรให้ลูกกลัวลูกลำบาก
อืม
จะย้ายไปอยู่ไหมล่ะ
ไม่ต้องก็ได้
ทำบุญปะ
เออเอาไว้คืนไม่ต้องไม่โย ไม่คือจะบอกว่าสถานที่อย่างเงี้ย มันน่าสนใจตรงที่เขามีกิมมิคอย่างถ้าเราไปอ่ะดิสนีย์แลนด์ใช่ไหมไป Universal Studio มันก็จะมีความแบบน่าสนใจต่างกันออกไป
ตอนนี้ผมรออยู่ที่เดียวเลยอ่ะ
คือ
เมื่อไหร่เขาจะทำแบบฮอกวอตส์ Hotel
ไม่มีหรอ
ไม่มี
หรือคุณไม่รู้
โรงแรมแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่
ไม่มีหรือไม่รู้
มี
อืม
มีแต่เป็นพิพิธภัณฑ์สถานที่ท่องเที่ยว
อยากนอนใช่ไหม
อยากไปนอนอยากไปอย่างนั้น
ไหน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 ลองไล่มนต์สิ
วิงการเดียมเลวิโอซา
อ่าเอสเปรสโซ่คาโบนาร่า
ไม่ใช่ อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
คาโบนาร่า หมดเวลาแล้วน้ำนุ่น
โอ้เวลาหมดเร็วจังเลย
วันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ VAS Wheat Glass ครับแน่นอนครับเป็น
ค่ะ สารสกัดจาก
ต้นข้าวสาลีทั้งต้นครับ
ใช่แล้วค่ะดูแลตัวเองบำรุงตัวเองแล้วก็อย่าลืมซื้อไปให้คนที่คุณรักดูแลตัวเองด้วย
ใช่แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมครับติดตามได้ใหม่ครับกับ Buffet on Tour ครับทุกวันพุธ
ใช่ 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาและวันเสาร์นะคะ 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาและก็วันอาทิตย์ตอนเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งจ้า
วันนี้ขอบคุณ YouTube นะครับขอบคุณ Instagram ครับขอบคุณทุกคลิปทุกรูปเลยนะครับน่ารักมาก
ขอบคุณพี่เจริญด้วย
ขอบคุณน้ำนุ่น
ที่ทำให้หนูรู้นะคะในวันนี้ว่าการแร่พลอยร่อนพลอยนั้นให้ใช้กระด้งในการร่อนข้อคิดประจำวันนี้จงใช้กระด้งร่อนพลอยค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ